บทที่11บทสวดมังคลาสุดตัง 1. อา่อาเสวนาจะพลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตังสองปฏิรูป,ปเทสะวาโสจะปุเพจจะก,กะตะปุญญาตาอัตตสัมมาปะนิธิจะเอตัมมังคลมุตตัง3าพาหุสัจจ,จะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตัง สี่มาตาปิตุอุป,ปัฏฐานังปุตตะทารสะสังขโหอานากลาจะกมมันตาเอตัมมังคลรมุตมังห้าทานันจธรรมจริยาจะยาตะกานันจสังขโหอนวัชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตมังหกอารติววรติปปามัชฌปานาจักสัญญโมอปะมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคละมุตมัง จ็ดคาระวโวจะนิวาโตจะสันตุชีจะกะตุนกตัญยุตากาเลนะธรรมะสาวนะสาวนังเอตัมมังคารมุตมังแปดขันตีจะโสวะจัตสตาสมนานาญจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตัมมังคารมุตมังเก้าตโปจะพรมจริยันจ่าอริยสัจ,จนะทัศนัง นิพานาสัจฉิิริยาจะเอตัมมังครมุตมัง10บพุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยัสะนกกรมปติอโศกังวิระชังเขมังเอตัมมังครมุตมัง11เอตาธิสานิกัตวานะสัพพัทธะมะปราชิตาสัพพัทธะสดถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตมันติบทที่สองบทสวดรัตนปริอยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอัถิตถาคเตนะอิรัมปธทัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัตทิโหตุขยังเวราคังอมตังปณิตังยัตัชคาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะทัมเมนะสมัติกินจิอิธัมปธทัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัตทิโหตุ ยัมพุทธเศตโผปริวันญีสุจิงสมาธิมานันตะริกัญยมวหุสมาธินาเตนะสมโมณวิชติอิธรรมปีธรรมเมราตานังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุขานิหนติเตทัคคิเนยยาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปลานิอิธรรมปีสังเครตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัตทิโหตุเยสุป,ปายุตา มานาสาทัดเถนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนมภิกเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัทธามุธานิพุติงพุชมานาอิธรรมปิสังเคระนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกพระวิสมิงเตกินภพีชาอาวิรุณหิชนานิพินตินิพันติทีรายถาจัมปะทาปทีโป อิธรรมปิสังเคระตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุกกสวธิโหตุบุที่ิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตะราปะชาอัตตะทันตัสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเ,วเววนวะเทโวณคันทโผณมาโรสหพรมมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูป,ปัสสะชันตุโน บทที่ิบบทสวดเกะดศะปุตตะสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสมพุเทนะเอถาตุมเหมาอนุสะเวณะมาปร,ะรม,มะประรายะมาอิติกิรายะมาปิตะกะสัมปะทาเนนะมาตากะเหตุมานายะคะเหณะมา อาการะปริวิตกเกณมาทิทินิชานักขันติยามาทัพพระรูป,ปะตายะมาสมาโนโนครูหัตยธาตุเมเหอัตนาวชาเนย,ยาถาอิเมธรรมากุสราอิเมธรรมาสวัชาอิเมธรรมาวิญุคระหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาทินนาอาหิตายะทุกขายะสังวตันติยถะา ตุเมเหปะชะเหยียถายะถาตุมเหอตตะนาวชาเนยญาถะอิเมธมากุสราอิเมธมาอนาวชชาอิเมธมาวินยูปสัสธาอิเมธมาสมัตาสมาธินานหิตายาสุขายาสังวตัตติอัะต,ตุเมเหอุปะสัมปชัชะวิหะเรยญาถาติบทที่15บทสวดอุปะเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมะมัปปมายุงชรูประนีตัสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกะขะมาโนปุญญานิกะย,ยิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตมะมัปปมายังชรูประนีตัสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเป yep. กะขะมาโนโลกามิสังปะชาเหปะชาเหสันติเปะกะโขโยทะ กายเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะบุตเปตัสสะสุขายะโหตุยังชีวมาโนกับปะกะโรติปุญญธรรมโมฮเวรักติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขามะวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนณทุขติงคัจฉติธรรมจารีสัพเพสังขาระอนิจติยถาปัญญายะปสติ อัตถานิพนติทุเขเอสามัคโววิสุทธิยาสัเพสังขาราทุขชาติทุกขาติยถาปัญญายะปัจติอัถานิพนติทุเขเอสามัคโววิสุทธิยาสัเพธมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัจติอัถานิพนติทุเขเอสมัคโววิสุทธิยาบทที่16บทสวดอนะอปันะกะชาดก อปันนะกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตัก,กิกาเอตะทัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปัพะตาณิวนานิจะอารามรุกขเจตยานิมนุษาพยะตจิตาเนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณะมุตมังเนตังสรณะมาคัมมะสัพพทุขาปมุจติ โยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสรานางังคโตจัตาริอริยสัจจานิสม,มัตปัญญายะปัสสติทุกขังขะทุกขะสะมุปะทางทุกขะสะจะอติกรรมังอริยันจะอัฏฐานขีกังทุกขูปะสัมมะขามินังเอตังโขสระานาังเขมังเอตังสรณะม,มุตมังเอตังสรณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจติ บทที่ส7บทสวดพัทเทกะรัตคาถาอติตังนานะวาคะเมยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงอธติตมัมปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังกะสังกุป,ปังตังทิวิธามะ นุพรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ครอ,อ,อนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งๆให้ปลุกปร่งเถิดอัจเชวะกิจจะมาตักปางโกชัญญามารนังสเวพึงทำความเพียรในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมนจุนาเพราะว่าความผัดเพียงกับมจุรากับมจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอ,อโหรัต,ตะมะตันทิตังตังเวพัเทกะรตโตติสันโตอจิคเตมุนีติเพราะมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกรคขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลบททสวี่บสิบแปดบทสวดพินทะปจเวกชนะปัทะชราธรรมโมมิิชรังอนติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิทำโมไมหิพยาธิงอนติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำโมไมหิมรณงอนติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีเยหิมานามนาเปหินานาภาววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสโกมหิกรรมัธยาโทกรรมัสโยนิ กรรมะพันธุกรรมะปฏิเสนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกรยานังวาปะปกงังวาตัสะทายาธาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหงังปจเวคีตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิญ บทที่ิบกาบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตตาจะนิพยาโสกป,ปตตาจะนิโสกาหว่นตุสเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัเพเทวานุโมทันตุสภาพ,พสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักันตุสัพพทาภาวนาพิราตาหนตุขจันตุเทวตาคาถา จัพเพพุทธ,ธาพระระตาปเจกน,นันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพนมิสสะปโสบทที่ยี่สิบบทสดเทวตาปฏิทนาคถาหันธรรมยังปฏิทนาคถาโยพนามาสียาเทวตาสันติวิหาระสวาสณีทุเปคเรทุโพธิคเรตหิงตหิง,ต,หงตาธรรมมัสสะธรรมะทานเนนะพระวันตุปูชิตาสดทิงกระโดนเตถะวิหารามทะเลเทราจมัชชา นวาการจัพิคโวสารามิกาานปฏิอุป,ปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสธชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิตจะเตสัเพปิทุกคสะกรณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโม ครมมัทราจะปุคลาสังโฆโห,หตุมัคสมัคโขวะอัฏฐายะจะคิตายะจะอัมเหระคตุสัทธรมัโมสัเพปพิธรมมะจริโนวุทิงสัมปาปุเนยยามะธรรมเมอริยปัปอริยป,ะ,ยปะเวทิเต บทที่21บทสวดสภปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสปุญญสิทธานิกะตสะัสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานัตตาปะมานก,กาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฐาเมจาปะทิถาวา อัญเยมัชชาตะเวรุโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยตินิกาปัจเจกะจตุโวการาสังสารันตาภาวเวยาตังเยปฏิทานนำเมอนุโมทนตุเตสยังเยจิมังนับปะชานันติทเทว,วาเตสังวินิเวทยุงมะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะ เหตุนาสพเพสตาสทาหนตุอเวราสุขาสุขะชีวิโนเมเขมปัดทันจะปปนตุเตส,สาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจมเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใด เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแลภพบใหญ่สัตว์เหลา่าใดทราบการให้ส่วนบุญให้ส่วนบุญของของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อม ไม่ทราบกันในให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจึงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสมเด็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะทิฏฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสัตยายบทส่วนมนพระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนโมทนานในการสวดสัตยายมนและพระและธรรมะเขาเหล่านี้เมื่ออนโมทนานแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกิพภริพินาโดยมนนิธิสมเด็จพระยาสังวรวัดประวันิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ